สมจิตธนทองหายจากช่องคนเฝ้าไร่ไปโดนแล้วของก็มา
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะแม่
ผมสมจิตเพชรลาวทอง
โอเคไหม โอเคก็เริ่มสิ <laughs> โอ้
องนึงไปกินข้าวญี่ปุ่นมาลูกก็ไปกินข้าว
ดังไหม ยังบ่ทันหิวเลย
กินข้าวเจ้าภาพคนโน้ลูกละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี คนฟ้าไร่นะคะ หมอลำมื้อนี้ อ่านำคุณพ่อสมจิตมาทางบ้านเซิมนะคะ โดนแล้วที่บ่ได้ออกงานห่างหายไปโดนนะคะย้อนโควิดทำพิษ มื้อนี้มีโอกาสที่แม่มาไก่ก็เลยโทรหากันนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้มา อันนี้เป็นงานจ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เอ้าอย่ามาเฮากันเด้ <laughs> หมาเฮา หมาเห็นหน้า
เห็น
นี่ นะคะเป็นงานจ้างเล็กๆน้อยๆรับเบิดนะคะ รับเอาเบิดพี่น้องสนใจกะ
ลงเบอร์โทรไปอีกแม่ได้ลูก
สอบถาม สอบถามเขามาได้นะคะ
ค่ะ
โทษติดต่องานได้นะคะ มื้อนี้มาทางบ้านเซิม แม่เรากำลังเตรียมตัว แต่งตัวอยู่หุ่นมีแต่ผู้งามๆเห็นบ่
ขอบคุณคุณหลายๆลูกโอ้งามงามมันเป็นเบ็ดแล้ว
<laughs> มีแต่ผู้งามๆเด้อเสียงก็ดี นะคะ อันนี้เป็นงานบุญกฐิน จัดงานบ่ทันแบบเออกะเลิกบ่ทันได้นะคะช่วงนี้
จะมาซอยงานคนละลูกงานจบมันหาคนมาซอยเพิ่น
อืม งานจอบต่างมาซอยงานนะคะ
จ้าต่างมาเอาบุญกฐินน้ำเพิ่น
อันนี้มีแต่ไปตัดออกเอา <coughs> ครับหมอลำเหรอลูก
หมอลำลูก
ลำอยู่นี่แหละครับ
อ่ามาเบิ่งหมอลำอ๋อแม่อ่าลืมใส่ดีลูกเอาออกก่อน เอาออกก่อนลูกเอาออกก่อน ใส่สเตย์ แม่นางกับว่าละนั่งบันได นั่งเรียบร้อยนั่งใส่คนใส่ อีหลาเอาสินไหมอานั่งลูก จ้าจ้า เต้นคู่กันละก็บ่า
อืม
สมจิตธนทองหายจากช่องคนเฝ้าไร่ไปโดนแล้วของก็มา
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะแม่
ผมสมจิตเพชรลาวทองขอบคุญขอบคุณนะครับเออ